ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกสลากออมสินพิเศษ 2 ปี งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ รางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาท งวดที่ 266 ทอฐานนะครับ 5431025 ธนาคารออมสินสาขาทุ่งมหาเมฆกรุงเทพมหานคร ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกสลาก 30 ล้านบาทพลิกชีวิตนะครับ ทุกท่านค่าอยากนะครับออมในสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลก็สามารถซื้อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ เปิดจัดจำหน่ายนะครับ ทุกวันยกเว้นช่วงวันที่ออกรางวัลจะปิดการจัดจำหน่ายชั่วคราวนะครับ เพราะนั้น ข้อดีของสลากออมทรัพย์เนี่ยนะหรือสลากออมสินเนี่ยคือ เงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ยและได้ลุ้นรางวัลนะครับ มากมายนะมีรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาทรอคุณอยู่